สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวปีกุนในเดือนมีนาคม 2562 นะคะ ก็จะเป็นการทำนายแบบภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน แล้วก็นำแนวทางข้อคิดต่างๆ ไปเป็นวิทยาทานในการดำเนินชีวิตนะคะ การทำนายของแม่หมอก็จะมีทั้งหมด 10 ตำแหน่งด้วยกัน ก็จะครอบคลุมในทุกเนื้อหาที่คุณต้องการอยากรู้อยากทราบนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ เพราะว่าเป็นการทำนายโดยทั่วไปนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณนั้นจะเป็นเช่นไร เราก็มาดูภาพไพ่ว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้าง ก็จะมีไพ่ทั้งหมด 10 ใบ 10 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้พระราชินีถือดาบ ไพ่ใบที่2 6 เหรียญ ไพ่ใบที่3 อัศวินถือเหรียญ ไพ่ใบที่4 10 ไม้เท้า ไพ่ใบที่5 ได้ 6 ดาบ ไพ่ใบที่6 ได้ 5 ดาบ ไพ่ใบที่7 ได้ 4 ถ้วย ไพ่ใบที่8 ได้ 10 ถ้วย ไพ่ใบที่9 ได้ 6 ถ้วย แล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบสรุปของคุณ ไพ่ใบที่ 10 ได้ 2 ดาบ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณนั้นจะเป็นเช่นไร ก็เริ่มจากไพ่ใบแรกนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณคืออะไร คุณได้พระราชินีถือดาบ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเหมือนกับว่าเกี่ยวกับอารมณ์และความบาดหมาง การเอาตัวเองเป็นใหญ่ และต่างคนต่างฝ่ายคิดว่าตัวเองทำถูกเสมอนะคะ ภาพไพ่ใบนี้ ความคิดความรู้สึกและก็ทัศนคติไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะคะ ขอให้ใจเย็นๆนะคะสำหรับภาพไพ่ใบนี้ค่อนข้างใจร้อนและเอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วอุปสรรคปัญหาของคุณเป็นเช่นไร คุณได้ 6 เหรียญ อุปสรรคและปัญหาของคุณส่วนใหญ่มาจากคนอื่น คนรอบข้างสร้างความเดือดร้อนมาให้นำปัญหามาให้คุณและคนรักวุ่นวายใจทำให้ความรักของคุณอยู่ไม่เป็นสุขนะคะ มองจากภาพไพ่เหมือนกับว่าความรักของคุณมักจะเดือดร้อนเพราะคนอื่นมากกว่า แล้วก็ดูจากภาพนะคะ มีคนมากมายอยากจะเข้ามาอยากรู้อยากเห็นความเป็นส่วนตัวของคุณทำให้คุณมีความวุ่นวายแล้วก็มีความลำบากใจเกิดขึ้น คนรอบข้างมักจะสร้างปัญหาให้กับความรักของคุณบ่อยๆนะคะ คุณและคู่จึงอยากจะจับมือดึงมือกันออกมาจากคนเหล่านั้นนะคะ นี่คือปัญหาที่คนอื่นสร้างให้กับคุณนะคะ แล้วทัศนคติความคิดของคุณเป็นเช่นไร คุณได้อัศวินถือเหรียญ ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้ก็คือ คุณคิดว่าคุณจะต้องรู้จักหนักแน่นไม่หวั่นไหว มุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่คุณจะทำและก็จะต้องสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ถือว่าเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นเช่นไร คุณได้ 10 ไม้เท้า ดูจากภาพไพ่ค่อนข้างเหนื่อยมากเลย อดีตที่ผ่านมาของคุณประสบแต่ความเหนื่อยหนัก ความรักก็ไม่ค่อยดี ทุลักทุเล ความรักของคุณค่อนข้างสะดุดและหยุดชะงัก มีแต่เรื่องยุ่งยุ่งอีลุงตุงนาง อดีตที่ผ่านมาไม่ค่อยดีไม่มีความสุขไม่มีความสบายใจนะคะมีแต่เรื่องทุกข์แล้วก็มีความเครียดเข้ามานะคะสำหรับสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรคุณได้6ดาบสิ่งที่คุณต้องการเหมือนกับว่าความรักของคุณจะต้อง ฝ่าฟันให้ได้และไปให้ไกลที่สุดดูจากภาพไพ่คุณและคนรักเหมือนกับว่าจะต้องเจอกันคนละครึ่งทางนะคะเพราะว่าในขณะนี้คุณอยู่เพียงแค่ครึ่ง อยู่ตรงกลางสะพานนะคะ ยังไปไม่ถึงฝั่งฝัน เหมือนกับว่า คุณและคนรักจะต้องเจอกันคนละครึ่งทางแล้วก็ต้องร่วมมือร่วมใจฝ่าฟันไปให้ถึงเส้นชัยหรือไม่ก็ อยู่ที่หัวใจของคุณทั้งคู่จะต้องแข็งแกร่งจริงๆและร่วมมือร่วมใจฝ่าฟันสู้ต่อไปให้ถึงชัยชนะที่คุณต้องการนะคะ แต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ที่หัวใจของคุณทั้งคู่ว่าจะแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วเราก็ลองมาดูซิและสิ่งที่คุณต้องการในอนาคตของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรอนาคตของคุณ จะเป็นเช่นไรคุณได้5ดาบอนาคตของคุณเห็นทีสิ่งที่คุณต้องการนั้น ไม่ค่อยเป็นอย่างที่คุณ คาดหวังไว้เพราะว่าดูจากภาพไพ่ คุณไม่ได้รับความร่วมมือจากคนที่คุณรักเท่าไหร่ และภาพไพ่ใบนี้มีแต่ความรับผิดชอบ เยอะที่รอคุณอยู่ แล้วก็เกิดการเอาเปรียบและเห็นแก่ตัวเกิดขึ้น และก็ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโยนปัญหาภาระให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้รับแต่เพียงผู้เดียว ดูภาพไพ่ในอนาคตของคุณคงต้องเหนื่อยต่อไปเพราะว่ามีปัญหามากมายเข้ามาถาถมแล้วก็ความรับผิดชอบของคุณรออยู่อีกในอนาคต ยังมีความรับผิดชอบอีกเยอะมากมายที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหานั้นๆแล้วสิ่งที่คุณกลัวคืออะไรคุณได้4ถ้วยสิ่งที่คุณกลัวคือคุณกลัวกับปัญหาที่น่าเบื่อหน่ายการจะทำการสิ่งใดไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ทำให้ไม่สบอารมณ์กลัวการเสียความรู้สึก ที่ คนรักของคุณเป็นคนก่อแต่คุณจะต้องมาเป็นคนแก้ทำให้คุณแย่ๆเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งแบบสุดๆดูจากภาพไพ่เหมือนกับว่าไม่ได้อย่างใจที่คุณคิดและปรารถนาไว้นี่ สิ่งที่คุณไม่อยากได้และเป็นสิ่งที่คุณกลัวมากๆเลยสำหรับความเบื่อหน่ายที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักนะคะแล้ววัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายเป้าหมายที่คุณวางแผนเอาไว้จะเป็นเช่นไรคุณได้10ถ้วย วัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายที่คุณ มีแผนการวางเอาไว้จุดมุ่งหมายของคุณก็คือการที่ มีคู่มีครอบครัวมีความรักที่อบอุ่นอยู่เสมอมีความรักความเข้าใจสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายนี่คือจุดมุ่งหมายของคุณที่วางเอาไว้นะคะคุณอยากมีความอบอุ่นแล้วก็มีความเข้าใจซึ่งกันและกันมองจากภาพไพ่เหมือนกับว่ามองตากันหวานซึ้งหวานเยิ้มเลยนะคะมีความหยดย้อยในความรักของคุณนะคะแต่อันนี้เราก็มาดูซิตำแหน่งถัดไปเป็นเช่นไรสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ จะเป็นเช่นไรคุณได้6ถ้วยสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ก็คือคุณหวังว่าจะมีความรักที่สดใสห่วงใยคอยดูแลมีความรักแท้ที่จริงใจเข้ามานะคะ และสิ่งที่คุณจะได้รับนั้นจะเป็นเช่นไรบทสรุปสุดท้ายแล้วอะไรที่คุณได้รับนะคะคือ2ดาบ สิ่งที่คุณได้รับนั้นคือเหมือนกับว่าจะต้องมีข้อแตกต่าง ที่จะต้องปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันมีการตัดสินใจที่คุณทั้งคู่จะต้องตกลงพูดคุยกัน และมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเกิดขึ้นในช่วงนี้หรือไม่ก็ต้องปรับความสมดุลให้เกิดความ balance ซึ่งกันและกัน เพื่อจะได้มีความรักที่ดีเกิดขึ้นกลับมาดีดั่งเดิมนะคะเพราะว่าดูจากภาพไพ่แล้ว ไพ่ใบแรกเกี่ยวกับอารมณ์ทัศนคติความคิดของคุณไม่ตรงกัน แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการนั้นเพียงแค่ครึ่งทางและอนาคตของคุณนั้นไม่ได้รับความร่วมมือจากคนรัก เท่าที่ควรแล้วสิ่งที่คุณได้รับก็เหมือนกับว่าจะต้องมีการตัดสินใจร่วมกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มาดูซิไพ่แนะนำจะเป็นเช่นไร ถึงมีอุปสรรคปัญหาอะไรดูซิมีปัญหาและจะมีหนทางแก้ไขหรือไม่อย่างไรไพ่จะให้คำแนะนำอะไรเกิดขึ้นหรือว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะเราก็มาดูซิมาลุ้นกัน เพื่อจะได้มีอะไรก็จะได้ป้องกันไว้ดีกว่าแก้แย่แล้วจะแก้ไม่ทันนะคะเราดูซิคอยได้ภาพไพ่ดีๆนะคะไพ่แนะนำ ไพ่ใบแรกได้10ถ้วยถือว่าเป็นไพ่ดีๆที่ดีมากๆเลยนะคะ ได้เดอะซันไม่ต้องพูดหายห่วงลองดูอีกสักใบที่คอยได้ไพ่ดีๆได้10ไม้เท้ามีปัญหาเกิดขึ้น เราลองมาดูกันทีละประเด็นซิว่าเกิดอะไรขึ้นดูประเด็นของปัญหาก่อนอันดับแรก10ไม้เท้านั่นก็หมายความว่าภาระรับผิดชอบต่างๆเหมือนกับว่ามีความหนักเหนื่อย แล้วก็ มีปัญหาเข้ามาถาโถมในความรักของคุณ ทำให้คุณมีความรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายแล้วก็มีความสิ้นหวังหมดกำลังใจ ในภาพไพ่ใบนี้นะเหมือนกับว่าต้องมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็มีความรับผิดชอบ เกิดขึ้น นี่คือปัญหาแต่หนทางแก้ไขมีไหมมีแน่นอน 10ถ้วยและเดอะซัน ปัญหาหนทางแก้ไข มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น แม้ว่าจะหนักจะเหนื่อยมีภาระรับผิดชอบสูง มีอะไรที่เข้ามาถาโถม แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นยังดีเหมือนเดิมยังมีความรักมีความเข้าใจมีความอบอุ่นในครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วที่สำคัญมีแสงตะวันเกิดขึ้นนั่นก็หมายความว่า มีการเริ่มต้นใหม่มีไปสู่สิ่งดีๆแล้วก็มีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตความรักและครอบครัวของคุณยั่งยืนถาวรแล้วก็ยาวนานดูจากภาพไพ่เป็นอะไรที่น่าชื่นใจมากๆเลยนะคะ ถือว่าได้ภาพไพ่คำแนะนำดีอยู่นะคะความหนักความเหนื่อยของคุณหายเลยปัญหาอุปสรรคต่างๆหายได้เลยหายห่วงไม่มีอะไรที่ ไม่ดีมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ใจของคุณทั้งคู่ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆกันต่อไปนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิสำหรับคนที่เป็นคนโสดที่ยังไม่เจอใครเลยหรือว่าคนโสดที่มีคนคบหาดูใจกันอยู่นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรจะเจอคนดีที่ใช่ถูกใจหรือไม่อย่างไรเราก็มาดูกันซิดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะลองดูซิคนโสดเป็นเช่นไร ได้10ดาบว่าคนโสดสงสัยความรักของคุณจะแย่แน่เลยลองดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ได้1ถ้วย ก็มีความรักที่ดีอยู่นะแต่ทำไมคุณรู้สึกแย่ๆล่ะได้เดอะซันมีความรักที่ดีเข้ามาอยู่มีคนที่ใช่ถูกใจเข้ามาอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมคุณยังไม่เปิดใจยอมรับกับสิ่งใหม่ๆเนี่ยคุณได้10ดาบหรือว่าที่ผ่านมาคุณเคยผิดหวังเสียใจ อกหัก คุณก็เลยยังไม่อยากเปิดรับ สิ่งใหม่ๆในตอนนี้เหมือนกับว่าคุณยังไม่เปิดใจเท่าที่ควรนะคุณอยู่กับความเจ็บช้ำ แล้วก็ความเสียใจที่เคยผ่านมาทั้งๆณปัจจุบันเนี้ยคุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะมีความรัก มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมีคนที่เขามีความรักความจริงใจมาให้กับคุณนะ หรือบางคนก็จะได้พบเจอหรือว่าบางคนอาจจะเจอแล้วก็ได้แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้คุณกำลัง สองจิตสองใจอยู่หรือไม่ก็กำลัง ตัดสินใจอยู่ก็ได้แต่อันนี้ดูซิว่าภาพไพ่ของคุณมี2ใบที่ดีแล้ว แล้วคนที่เขาเข้ามาเขาดีจริงไหม เพราะว่าเหมือนกับว่าความรู้สึกของคุณที่มันเคยเสียผ่านไปอ่ะที่เคยเสียไปอ่ะ ที่เคยผ่านมา มันยังทำให้คุณรู้สึกไม่อยากเปิดใจ แต่อันนี้เราลองมาดูซิว่าคนที่เข้ามาเขามามอบความรักให้คุณจริงๆไหมแน่นอนเนี่ยเป็นพระราชาถือถ้วยเขามีความรักความจริงใจให้กับคุณนะคะ ได้สี่เหรียญมีความมั่นคงแล้วก็ต้องการ ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณด้วย แล้วก็6ไม้เท้า6ดาบ เขามีความรักความจริงใจแล้วก็ จะต่อสู้ไปกับคุณ เหมือนกับว่าเขาพร้อมที่จะต่อสู้อุปสรรคปัญหาไปพร้อมๆคุณ แล้วก็อยู่เคียงข้างกับคุณนะคะ มองจากภาพไพ่ถือว่า มีความรักที่ดีเข้ามานะคะ เพียงแค่ว่าเหมือนกับคุณยังไม่เปิดใจหรือว่า ยังมีอะไรที่คุณเจ็บช้ำน้ำใจที่ผ่านมานะคะ ตอนเนี้ย ทั้งๆคุณมีความรักที่ดีเข้ามาแล้ว เปิดใจเถอะค่ะ เพราะว่าน้อยคนนักที่จะได้พบเจอความรักที่ดีนะคะ ถ้าเขาคนนั้นเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรัก แล้วก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง แล้วก็ต่อสู้อุปสรรคไปพร้อมคุณ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ แต่อันนี้เราก็มาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะ ถ้าคุณเปิดใจแล้วก็คบหาดูใจกับคนคนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร จะยืดยาวหรือว่าจะเป็นเช่นไรก็ขอให้ได้ภาพไพ่ดีๆนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ระหว่างคุณและก็คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ได้เด็กถือเหรียญนะคะ แน่นอนเขามีความรักให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เป็นการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แต่มีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้านะคะ10ถ้วยเกี่ยวกับครอบครัวเกิดขึ้น เขามีความจริงใจอยากจะเป็นคู่เป็นครอบครัว แล้วก็ถึงการแต่งงานมั่นหมายที่ดีเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ The Empress มีลูกมีเต้าได้อยู่เคียงคู่กันนะคะ เดี๋ยวจะชี้แนะให้ดูว่าทำไมแนวโน้มความสัมพันธ์ความรักของคุณนั้น ช่างดีเหลือหลาย ลองดูซิคุณได้เนี่ย The Sun The Empress แล้วก็ครอบครัวมีโอกาสที่ดี มีโอกาสประสบความสำเร็จเกี่ยวกับความรัก แล้วก็มีโอกาสที่จะได้อยู่เป็นคู่ครอบครัว สานสัมพันธ์กันต่อไป และบางคนอาจจะ มีความรักความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เปิดใจยอมรับ และพร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และมีโอกาสเป็นไปได้ อาจจะมีลูกมีเต้าเลยก็ได้นะคะ เพราะว่า The Sun The Empress แล้วก็ไพ่10ถ้วยขึ้น มีโอกาสนะคะสำหรับบางคน ถ้าคบหาดูใจกันมานานแล้ว ต้องการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ก็สามารถมีลูกมีเต้าได้ อย่างแน่นอนนะคะ ภาพไพ่ใบนี้ มีความรักที่ดีใช่เลยสำหรับคุณ ความรักความสัมพันธ์เป็นไปอย่างสวยงามและราบรื่น สดใส รุ่งเรือง และก็รุ่งโรจน์ มีแต่ความรักที่ดี ให้กับคุณ ถือว่าภาพไพ่ใช้ได้เลยนะคะ เป็นความรักที่ดีสดใสแล้วก็มีความมั่นคงซื่อตรงต่อกันนะคะ เป็นอะไรที่น่าอิจฉามากๆเลยสำหรับคนโสดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการกระทำและการตัดสินใจของคุณนะคะ แม่หมอก็แนะนำได้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการตัดสินใจของคุณเท่านั้น สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขความสมหวังเกี่ยวกับความรักเข้ามานะคะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ